หา ซี จี ก็ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินแบบไหนนะครับ ก็เอาใบพัดมาเกี่ยว เอายางมาเกี่ยวติดชุดโครงหางให้เรียบร้อย นะครับ ก็หา ปากกาหรือเอานิ้วเราก็ได้นะครับ จัดประมาณนี้ ให้เขาอยู่ใน ทรงของคานไม่ กระดกไปกระดกมา แล้วก็มาร์กไว้คือจุดนี้คือจุด ซี จี นะครับ โอเคครับเมื่อกี้หลังจากที่เราได้ ซี จี แล้วครับ เราก็หากึ่งกลางปีกของเรา นะครับ แล้วก็มาร์กไว้ ตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ เราก็จะไปใส่ตำแหน่งที่ ซี จี นะครับ ส่งผลอะไร ส่งผลให้แบบน้ำหนักที่เรา น้ำหนักของปีกที่เราไปใส่ จะมีผลทำให้ ซี จี เปลี่ยนนะครับ มันก็จะเท่ากัน อยู่ประมาณนี้ เราก็มาดูกัน เราก็จะเอาปีกประมาณว่า อันนี้เครื่องบินเราเนาะ เราก็เห็น ซี จี แล้วเราก็เอา กึ่งกลางปีกของเราเนี่ย พอดีผมสไตล์ลองเปลี่ยนใหม่เป็นแบบข้างหน้าเป็นแบบ กอซี่เนี่ยก็คือข้างหลังเป็นอย่างนี้ ข้างหน้าชายหน้าเป็นอย่างนี้ รูปทรงปีกลองต้องทำให้มัน นั่นหน่อย นี่คือกึ่งกลางนะครับตรงนี้ครับ เราก็เอา กึ่งกลางมาใส่ตรงนี้ พอดีจับมือเดียว กึ่งกลางปีกเรา ก็จะประมาณนี้ นี่ครับลำนี้ก็จะรูปทรงประมาณนี้ เดี๋ยวเราใส่เสาก่อน นะครับ เดี๋ยวมาให้ชมครับ เราก็จะติดเสา ประมาณนี้ ของปีกก็ ใส่ท่อที่เป็นกระดาษ นะครับเพื่อจะได้ถอดปีก เวลาเก็บจะได้ ประหยัดพื้นที่ ถ้าทำเล่นเลยก็ไม่ไม่ต้อง ถอดก็ได้นะครับทำติดเลยก็ได้ ครับผม เราก็มาทดสอบบินกันหน้าบ้านครับ คืนนี้ก็อากาศ ดีไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่ แต่อย่าหมุนมากนะครับ เดี๋ยว ขึ้นหลังคา เราเอาพอได้รู้ว่าวิถีวิถี วงเลี้ยวเป็นยังไงนะครับ การไต่ระดับเป็นยังไง นะครับ โอเคครับ โอ้ย ปีกหลุด <laughs> โอเค เมื่อกี้ปีกหลุด ลองใหม่ครับ โอเค